ตักมือตักตักมือตักตักมือซ้ายขวาซ้ายขวามือตักหมุนหมุนตักหมุนหมุนตักหมุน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  ใครทำผิดทีนี้เร็วขึ้นตักตักมือตักตักมือตักตักมือซ้ายขวาซ้ายขวามือตักหมุนหมุนตักหมุนหมุนตักหมุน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  บางคนไม่ทำตักตักมือเลยงงงงงงงจะรอหมุนอย่างเดียวเลย เออจะรอหมุนอย่างเดียวอ่ะทีนี้ ทดสอบ เรื่องเมื่อวานกับต่อด้วยวันนี้อ่า ทวนของเมื่อวานแล้วต่อด้วยวันนี้พร้อมยังพร้อมหนึ่งสองสามสวรรค์บันดาลสวรรค์บันดาลดลให้เรามา ให้พวกเรามาพบกันวันใหม่ เจอกันวันนี้ดีอกดีใจ ชื่นชื่นแจ่มใสไม่รู้เลยราจะอยู่แห่งไหนเพื่อนใจเพื่อนตาจะอยู่เมื่อตาเพื่อนตาเพื่อนใจสวรรค์บันดาลป้าป้า พร้อมไปตักตักมือตักตักมือตักตักมือซ้ายขวาซ้ายขวามือตักหมุนหมุนตักหมุนหมุนตักหมุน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 มือตักตักมือตักตักมือตักตักมือซ้ายขวาซ้ายขวามือตักหมุนหมุนตักหมุนหมุนตักหมุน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  ปรบมือให้ตัวเองหน่อยสุดยอด